สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยประกาศหอมนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับวันที่หกเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ชื่อว่าตีเช็คเปล่าห้าแสนล้าน เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้นะครับประกาศหอมบอกว่า พอได้ยินแล้วเนี่ยรู้สึกโล่งขึ้นมาหน่อยหนึ่ง พรรคเพื่อไทยเขาเตรียมที่จะจัดสัมมนาพรรคระหว่างวันที่หกกับวันที่เจ็ดธันวาคมนี้นะครับโดยมีการเปิดเวทีพบปะพูดคุยระหว่างรัฐมนตรีกับสส มีเรื่องสำคัญอยู่หนึ่งเรื่องที่จะหารือกัน คือเรื่องการผลักดันนโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต ก็ได้ฟังแล้วเนี่ยก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับสสพรรคเพื่อไทยเขาจะได้เข้าใจตรงกันสักทีหนึ่งว่าไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยมันคืออะไรแน่ มันเหมือนกับหมาน้อยธรรมดาธรรมดาหรือเปล่า แต่ก็ยังเกรงอยู่นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสสทุกคนจะออกจากห้องประชุมโดยที่ไม่ได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตติดออกมาด้วยนะครับเพราะว่าในคณะรัฐมนตรีเองเนี่ย ก็ยังมั่วๆกันอยู่นะครับวันประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่หนองบัวลำพู นายกเศรษฐาพูดเสียงดังฟังชัดบอกว่าจะส่งร่างพระราชบัญญัติหรือว่าพรบกู้เงิน ในโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกาจะส่งให้เรียบร้อยภายในสิ้นสัปดาห์นี้ใช่ครับ ภายในสัปดาห์นี้ครับ นายกเศรษฐาย้ำกับนักข่าว สองสาม รอบภายในสัปดาห์นี้แน่ๆแต่ปรากฏว่า ฝั่งของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง จุลพันธ์อมรวิวัฒน์สื่อสารไปอีกแบบหนึ่งเลย จุลพันธ์บอกว่าอย่างนี้ครับ ในสัปดาห์นี้เนี่ยจะส่งหนังสือเป็นคำถามถึงความข้อกฎหมายเกี่ยวกับโครงการไปยังสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ยังไม่ได้ส่งร่างพรบกู้เงินห้าแสนล้านที่จะใช้ในโครงการนี้แต่อย่างใดนะครับ นี่เป็นคำพูดของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับกระทรวงเดียวกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ชื่อว่าเศรษฐาทวีสินนั่นแหละครับกระทรวงเดียวกันพูดคนละเรื่องกันเลยครับ ตกลงเนี่ยจะต้องดีดปากใครกันดีใครดีครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยดูแล้วจะเข้าใจในรายละเอียดมากกว่านายกรัฐมนตรีเพราะว่าอธิบายถึงสิ่งที่จะยื่นได้อย่างชัดเจนกว่านะครับ จุลพันธ์บอกว่าอย่างนี้ครับ ต้องเข้าใจว่าคำถามที่จะถามไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยจะต้องถามในรูปแบบของข้อกฎหมายนะครับ สิ่งที่เราเขียนต้องสอดคล้องกับหลักเกณฑ์วิธีการและก็เติมรายละเอียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์มานี้อย่างเช่น ตัวเลขที่สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแถลง ที่เราทำช้าเนี่ยเพราะว่ารอตัวเลขตรงนี้แหละครับเพื่อให้ครบองค์ประกอบจะได้ส่งความเห็นไปได้อย่างครบถ้วนนะครับเราก็จะกลับมายกร่างซึ่งใช้เวลาไม่นานเพราะว่าโดยหลักการแล้วการยกร่างพรบกู้เงินเนี่ยจะมีเพียงไม่กี่มาตราเท่านั้นแหละครับจากนั้นจะนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หากที่ประชุมครม.เห็นชอบก็จะให้คณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยได้ตรวจทานอีกครั้งหนึ่งซึ่งคงจะใช้เวลาอีกไม่นาน แล้วก็จะนำร่างเข้าสู่สภาในสมัยประชุมหน้านี้เพื่อพิจารณาและขอยืนยันนะครับว่าประชาชนจะได้ใช้โครงการดังกล่าวในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่วางกรอบเวลาเอาไว้ นี่เป็นคำอธิบายของ จุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ผักกาดหอมบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมสรุปง่ายๆเลยนะครับคือรัฐบาลเนี่ยก็คงจะส่งคำถามไปว่าออกเป็นพระราชบัญญัติกู้เงินได้หรือเปล่าบนเงื่อนไข หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ใส่ตัวเลขสภาพัฒน์จับยัดตัวเลขที่รัฐบาลต้องการเนี่ยใส่เข้าไปด้วยซึ่งก็น่าจะเป็นการบ้านที่ยากสำหรับคณะกรรมการกฤษฎีกาแหละครับเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยจะออกพระราชบัญญัติกู้เงินหรือไม่มันเป็นเรื่องของรัฐบาลนะครับ รัฐบาลมีอำนาจตามกฎหมายอยู่แล้วนี่ครับแต่ว่าใช้อำนาจถูกหรือไม่ถูกอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง คณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยคงไม่ได้มีหน้าที่ไปบอกรัฐบาลว่าออกพระราชบัญญัติกู้เงินได้หรือไม่ได้ไม่ใช่หน้าที่นะครับ ถ้าย้อนไปดูเนี่ยนะครับพระราชบัญญัติคณะกรรมการกฤษฎีกาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง คณะกรรมการกฤษฎีกามีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง จัดทำร่างกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับหรือประกาศตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีหรือมติคณะรัฐมนตรี สอง รับปรึกษาให้ความเห็นทางกฎหมายกับหน่วยงานของรัฐหรือตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีหรือมติของคณะรัฐมนตรี สาม เสนอความเห็นและข้อสังเกตต่อคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับการให้มีกฎหมายฉะนั้น กรอบที่คณะกรรมการกฤษฎีกาจะต้องเดินเนี่ยคือพูดในแง่ของข้อกฎหมายเท่านั้นนะครับ และจนกว่ารัฐบาลจะส่งร่างพระราชบัญญัติกู้เงินให้คณะกรรมการกฤษฎีกาไปพิจารณาเนี่ยถึงตอนนั้นจึงจะมีคำตอบว่าร่างพระราชบัญญัติมีความสมบูรณ์เป็นไปตามกฎหมายทุกประการหรือไม่แต่ แต่ความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาไม่ได้แปลว่าจะสิ้นสุดหรือว่าไปผูกพันกับองค์กรอื่นไม่ใช่นะครับ เพราะถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยหากมีการร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ว่าการออกร่างพระราชบัญญัติกู้เงินเนี่ยผิดกฎหมายหรือไม่ รัฐบาลก็ต้องเผชิญกับความยุ่งยากต่อไปเนื่องจากว่าทั้งรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยต่างก็กำหนดเงื่อนไขในการออกพระราชบัญญัติหรือพระราชกำหนดกู้เงินว่าจะต้องเป็นกรณีจำเป็นรีบด่วนเท่านั้นหรือไม่ก็กรณีที่มีความจำเป็นจะต้องดำเนินการโดยเร่งด่วนและ อย่างต่อเนื่องเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศโดยไม่อาจตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีได้ทันเท่านั้นแหละครับ ย้ำนะครับ ว่าเฉพาะกรณีเร่งด่วนเท่านั้นนะครับถ้าเกิดไม่เข้าเกณฑ์นี้เนี่ย มันไปต่อยากครับ เพราะฉะนั้นเมื่อรัฐบาลส่งตัวเลขเศรษฐกิจของสภาพัฒน์ก็ต้องส่งให้ครบทุกตัวนะครับ ไม่ใช่ไปเลือกแต่ตัวเลขที่เป็นประโยชน์กับรัฐบาลเท่านั้นไอ้ตัวเลขที่ทำให้เศรษฐกิจไทยดูแย่ที่แย่มันคือการลงทุนภาครัฐนะครับส่วนการบริโภคภาคเอกชนเนี่ยมันไม่ได้แย่ตามไปด้วยนี่ครับ ในเมื่อการลงทุนภาครัฐแย่แล้วจะไปแก้ด้วยการเอาเงินไปแจกประชาชนเนี่ยมันไม่ได้มันต้องเอางบประมาณไปลงทุนโครงสร้างพื้นฐานครับ และอย่าลืมสิครับว่าส่งตัวเลขธนาคารแห่งประเทศไทยเข้าไปด้วยนะครับตัวเลขแบงก์ชาติเนี่ยภาพรวมเศรษฐกิจไทยยังฟื้นตัวต่อเนื่อง อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี อยู่ที่ร้อยละ สองจุดแปด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และพอปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวเลขตรงนี้จะขยับขึ้นไปเป็นร้อยละ สี่จุดสี่ การขยายตัวในปีหน้าเนี่ยจะสูงขึ้นจากหลายแรงขับเคลื่อนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นมาตรการต่างๆเข้ามากระตุ้นเพิ่มการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานน่าจะมีเพิ่มขึ้นแบงก์ชาติเนี่ย คาดว่าจะทำให้เอกชนมีการลงทุนเพิ่มเติมแล้วการส่งออกก็น่าจะฟื้นตัวขึ้นเป็นบวกจากฐานที่ต่ำในปีนี้ โดยคาดว่าจะอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดสอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมถึงอุปสงค์ในประเทศที่มีแนวโน้มขยายตัวอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับกรุณานะครับ ส่งตัวเลขนี้ไปด้วยนะครับกรุณานะครับจะได้รู้กันว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนจะต้องเอางบประมาณ ห้าแสนล้านบาทเนี่ยมาตำน้ำพริกละลายแม่น้ำหรือไม่ อีกประเด็นหนึ่งครับ จากคำพูดของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็คือโดยหลักการแล้วเนี่ยการยกร่างพระราชบัญญัติกู้เงินจะมีเพียงไม่กี่มาตรานี่เป็นคำพูดของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับมีไม่กี่มาตรานะใช่ครับ แต่ตอนที่เพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านเนี่ย จำได้ใช่ไหมครับเคยเอาประเด็นนี้แหละครับไปจิกไปด่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ในสภาไม่ใช่แหละครับ แล้วก็ไปโจมตีเหมือนกับว่าเป็นการตีเช็คเปล่าให้รัฐบาลเนี่ยไปใช้เงินตามใจชอบเลย แล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ พออำนาจวนมาอยู่ในมือเนี่ยเงิน ห้าแสนล้านบาทมีรายละเอียดแค่ สองสาม หน้ากระดาษ เอ สี่ แค่นั้นแหละครับและไอ้แบบนี้เนี่ยยังจะถือว่าเป็นการตีเช็คเปล่าอยู่หรือเปล่านะครับพรรคเพื่อไทยครับ